สวัสดีครับอู่รถดั้มช่างเปียกแสลงนะครับวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงแพงและทำไมถึงราคาขายกัน 300,000 400,000 เพราะต้นทุนมันสูงนะครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับว่ารถพวกนี้มันตัดมาจาก Sport Rider นะครับ Sport Rider บางคนก็ไม่รู้จัก Sport Rider นะครับว่าเป็นรถแบบไหนเดี๋ยวพาไปดูนะครับ Sport Rider ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นรถ2ตอนแวนนะครับ นี่นะครับ ราคาสภาพดีๆเลยก็อยู่แสนต้นๆนะครับ แสนต้นๆนี่เราซื้อรถมาเราไม่ใช่ว่าจะทำดัมแล้วก็ขายได้เลยนะครับเราต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับระบบไฟไล่ใหม่บางคันก็แอร์ก็ใช้ไม่ได้เลย บางคันก็เกียร์ไม่ดีบางคันก็เครื่องไม่ดีก็ต้องมาทำใหม่หมด เรามาตัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คันนี้ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วก็จะประมาณทรงนี้ เนี่ยครับภายในก็อย่างนี้เลย บางคันภายในมา หลังคาก็ต้องตัดทิ้งหมด สีก็ต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับยางพวกนี้ล้อพวกนี้ใช้ไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนใหม่ซื้อล้อใหม่หมด แล้วเราก็ไปดูด้านหน้าต่อนะครับว่าเราทำอะไรมั่ง คันนี้ก็รอทำดัมนะครับเป็นเครื่อง 5L สนใจสั่งทำได้นะครับ หรือว่าจะซื้อสำเร็จเลยก็ได้นะครับ พอมาตัดเสร็จเราต้องซื้อฝาหลังพวกนี้มานะครับ นี่ครับเพราะว่าพวกสปอร์ตไม่มีฝาหลัง แล้วเราก็มาขึ้นดัมคันต่อคันนะครับ ไม่ใช่ว่าทำกระบะสำเร็จแล้วตั้งไว้ใส่ได้เลยนะครับ เราขึ้นคันต่อคันเหล็กทุกอย่างจะเป็นเหล็กรางน้ำ4 นิ้ว 3 นิ้ว เข้างานบากหัวทุกตัว แผ่นพื้น3 มิลฝาข้าง 2.5 แหนบเป็น2ชั้นนะครับ รถเปล่าก็นิ่มนะครับ พวกช่วงล่างลูกหมากเพลาขับ ระบบโฟ ทุกอย่างครับเก็บให้ใหม่หมดทุกอย่าง เครื่องเกียร์บางคัน ซื้อมาเกียร์ หลุดมั่งอะไรมั่งก็ต้องทำนะครับ เพราะว่ารถทุกคันซื้อออกจากอู่ไปต้องใช้ได้ทุกอย่างครับ แล้วก็รับประกันครับระยะแรกถ้าเป็นพวกรถดำพวกนี้นะครับ ระยะแรกก็คือ ก็ระยะแรกก็คือแบบซื้อไปสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยถ้าเครื่องมีปัญหาเกียร์มีปัญหาพี่เข้ามาเลย รับประกันครับเคลมให้ทุกอย่าง แต่ถ้าจะรับประกันเป็นเดือนไม่ได้หรอกครับเพราะว่ารถพวกนี้มันใช้งานหนัก บางทีขับวันเดียวเกียร์แตกก็มีนะครับ แต่เรื่องระบบดัมรับประกัน2ปีนะครับเผื่อเกิน2ปีอีกนะครับ แล้วภาษีลงเล่ม ก็ตกคันหนึ่งก็ อยู่ประมาณ 55,000 ถึง 60,000 บาท ภาษีลงเล่มนี่มันอยู่ที่ ราคารถนะครับ อยู่ที่ปีของรถก่อนที่เราจะลงเล่มนะครับ เราต้อง เอารูปของรถนะครับไปให้ขนส่งประเมินราคาขนส่งก็จะประเมินราคาตามปีรถตามรูปรถ รถยิ่งปีใหม่ราคายิ่งสูงนะครับ พอเราได้ราคาจากขนส่งเสร็จเราก็จะไปที่ เอาราคาที่ขนส่งประเมินเสร็จไปที่สรรพสามิต สรรพสามิตก็จะถาม ว่าเราทำอะไรมั่งต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ราคาขายเท่าไหร่ แล้วเราก็เสียภาษีสรรพสามิต พอเราเสียสรรพสามิตเสร็จเราก็เอาไปที่ขนส่งอีกทีนึง เราถึงจะลงเล่มได้จะทำอะไรได้นะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถโอนได้ไม่สามารถต่อทะเบียนได้ เพราะว่าบางทีพี่ๆหลายคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเราถึงขายกัน 300,000 400,000 ราคาเนี้ยก็มาตรฐานแล้วครับพี่ต้นทุนมันสูงครับ เก็บใหม่ทุกอย่างครับทุกอย่างทุกระบบใช้งานได้หมดครับ ไฟตากระจังหน้าภายในช่วงล่างระบบไฟไล่ใหม่หมดแอร์ บางคันก็ทำใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนคอมมั่ง บางคันก็ทำเครื่องใหม่มั่ง เครื่องใหม่นี่ก็คือฟิตใหม่ทั้งหมดนะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับเหมือนซื้อรถเก่ามาปั้นใหม่นะครับ บางทีก็เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับบางทีคนเขาก็ไม่เข้าใจนะครับ ไม่รู้ว่าเราอธิบายไม่ละเอียดพอหรือว่ายังไงนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นรถโฟร์วีลครับราคามันก็เลยสูงด้วย ถ้าสนใจคันไหนก็สอบถามได้นะครับ หรือมาดูรถได้ที่อู่รถดั้มแสลงนะครับจันทบุรีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ